ติดตามข่าวสารต่างๆทางภาคใต้ในช่วงที่สองกันต่อค่ะโดยทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโดยสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช.ค่ะก็ได้จัดงานสวทช.วิทย์สัญจรจังหวัดสงขลา วันนี้ณศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จังหวัดสงขลากระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโดยสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือที่รู้จักกันในนามของสวทช.ค่ะได้จัดงานประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการพร้อมแสดงผลงานวิจัยใช้ได้จริงในงานสวทช.วิทย์สัญจรภาคใต้จังหวัดสงขลาภายใต้แนวคิดวิจัยเข้มแข็งเสริมแกร่งภูมิภาคเพื่อเผยแพร่ผลงานวิจัยของสวทช.และเครือข่ายพันธมิตรออกสู่ทุกภาคส่วนทั้งภาคการเกษตรการศึกษาผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และเอกชนเพื่อให้เกิดการนำงานวิจัยไปใช้ประโยชน์ต่อยอดทั้งในเชิงพาณิชย์และสาธารณประโยชน์โดยมีนายอำพลพงษ์สุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ดร.ณรงค์สิริเลิศวรกุลผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติรองผู้ว่าราชการจังหวัดต่างๆและผู้ร่วมงานกว่า ห้าร้อย คนค่ะที่มาร่วมงานนี้ ทั้งนี้ดร.ณรงค์ค่ะเป็นผอ.ของสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติค่ะก็ได้กล่าวเปิดงานและก็ปาฐกถาพิเศษในหัวข้อวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจภูมิภาคโดยกล่าวว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ทางสวทช.จะเดินหน้ามุ่งเน้นงานวิจัยพัฒนาและนวัตกรรมเพื่อเสริมแกร่งสร้างผลกระทบทางสังคมและเศรษฐกิจของประเทศในวงกว้างทั้งในระดับหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ จังหวัด และภูมิภาคทั่วประเทศ ตามนโยบายของกระทรวง ในการดำเนินงานโครงการ Big Lock เพื่อสร้างความเข้มแข็งด้านเศรษฐกิจภายในประเทศ ด้วยการนำวทน นั่นก็คือวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม ไปสู่กลุ่มเป้าหมาย พร้อมทั้งพัฒนาศักยภาพในสาขาอาชีพต่างๆ โดยภายในงานค่ะ ก็ได้แบ่งออกเป็น สาม โซนด้วยกัน นั่นก็คือ โซนวิทย์เพื่อธุรกิจ โซนวิทย์เพื่อชุมชน และโซนวิทย์สร้างคน นอกจากนี้ยังมีการลงนามความร่วมมือการใช้วทน เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจในภูมิภาค ซึ่งมีตัวแทนของจังหวัดต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดหรือรองผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง สิบสี่ จังหวัดในภาคใต้มาร่วมลงนามในครั้งนี้ พร้อมกันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้มอบรางวัลวิทย์สรรนวัตกรรมสร้างด้ามขวานไทยให้กับนายสิทธิเทพนาราทอง กรรมการบริษัทนาราทองค้าไม้และวัสดุก่อสร้างจำกัด ซึ่งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส ผู้ประกอบการที่เปิดรับนำองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไปปรับใช้กับธุรกิจของตนเอง และอีกคนหนึ่งก็คือนางวันดีทองเกลี้ยงค่ะ ซึ่งอยู่ในกลุ่มทำนาบ้านท่าด่าน ตำบลดอนรัก อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี ได้รับรางวัลสาขาพัฒนาสังคม ซึ่งเป็นต้นแบบการสร้างอาชีพเพิ่มรายได้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง